เร็ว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  อย่าร้องเฟิร์ส เฮ้ย ทำไมทำแบบเนี้ย จะร้องทำไมอายคนอื่นเขาป่ะ แล้วแม่อะไรเนี่ยแม่ตักให้เฟิร์สก็มาสะบัดหนีใส่เพื่ออะไรอ่ะ เงียบ เงียบ
ผมดื้ออย่างนี้ตีสถานเดียวครับผม
และพฤติกรรมเมื่อกี้ทำมาได้ยังไงฮะแม่สาวช้อนยัดใส่มือเนี่ยมาปัดหนีแม่เนี่ยฮะเฟิร์สทำไปได้ยังไงทำไปได้ยังไงใครสั่งใครสอน
ครับครับครับกินข้าวนะครับ เดี๋ยวกินข้าวด้วยกันนะนะนะ เร็วเร็ว ไม่น่ากลัวหรอกเนาะ ไม่ชอบกินหรอ ไม่เป็นไรนะ
ไงคะ
จัดการเลยค่ะต้องจัดการไม่ได้หรอก
ฉันไม่ไหวอะแกแล้วนะ
ไปติดเป็นนิสัยนะคะ
คุณแม่ใจเย็นๆก่อนนะคะ น้องก็แรงแม่ก็แรงเดี๋ยวไม่รู้เรื่องแป๊บเดียว
ฉันก็คงคุยด้วยเหตุผล
ดูคลิปนี้นะคะสิ่งที่รู้สึกอันดับแรกก็คือเห็นใจคุณแม่ก็เข้าใจอันที่สองคือเห็นใจลูกชายนะคะว่าทำไมเขาถึงทำพฤติกรรมแบบนั้นแต่ในความเห็นใจคุณแม่เนี่ยค่ะก็มีความไม่เห็นด้วยอยู่ในสิ่งที่คุณแม่เลือกตัวเลือกของคุณแม่ก็คือตะโกนใส่แล้วก็หลุดนะคะซึ่งเวลาที่เราหลุดเนี่ยมันเป็นเวลาที่สั้นมากแต่ว่าผลกระทบในจิตใจของลูกเนี่ยจะยาวมากเลยโดยเฉพาะการที่เป็นการตะโกนใส่ต่อหน้าฝูงชนซึ่งก็ทำให้เขาเนี่ยต้องอับอายซ้ำซ้อนเข้าไปอีกด้วยค่ะ ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเด็กก็อาจจะแบ่งเป็นสองช่วงวัยนะคะก็คือในวัยเล็กเนี่ยค่ะเด็กก็อาจจะแสดงออกแบบที่เราเห็นพ่อแม่ทำมาเลยก็คือเด็กพ่อแม่โดนตีเด็กก็จะมาตีเพื่อนบ้างหรือว่าไปทำร้ายไปฆ่าสัตว์นะคะเวลาที่มาอยู่ที่โรงเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งในตัวดัชนีที่ชี้วัดว่าโตขึ้นเขาจะเป็นผู้ใหญ่ที่ไปทำร้ายคนอื่นต่อหรือเปล่าอันนึงก็คือว่าการทำร้ายสัตว์หรือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในวัยเด็กซึ่งเป็นเคสที่น่ากลัวมากหลังจากนั้นผลตอนโตเป็นผู้ใหญ่เป็นยังไงต้องขอยกเคสของเพื่อนๆจำนวนมากของหนูดีนะคะจะเป็นเด็กนักเรียนในทุกชาติเลยนะคะไม่เฉพาะไทยนะจะเป็นเอเชียประเทศต่างๆเช่นญี่ปุ่นหรือว่าจีนหรือว่าไต้หวันนะคะแม้กระทั่งเพื่อนอเมริกันผลที่ดีเห็นของกลุ่มเพื่อนที่พูดว่า ถ้าฉันมีลูกฉันก็จะตีลูกเพราะพ่อแม่ตีฉันมาฉันก็โอเคอยู่ทุกวันนี้เนี่ยสิ่งที่หนูดีเห็นมันไม่ได้โอเคอย่างที่เขาพูดนะสิ่งที่หนูดีเห็นคือเขาโกหกพ่อแม่เก่งมากเขาไม่พูดความจริงกับพ่อแม่มันมีช่องว่างที่เห็นได้ชัดมากเป็นความห่างเหินที่เนียนอย่างถ้าเด็กเบบีมันจะเป็นความห่างเหินที่ไม่เนียนหรือเขาจะต่อต้านว่าไม่ไม่เอาไม่พูดแล้วก็หลบนะคะพ่อแม่เอามือไปใกล้แล้วจะหวาดผวาจะหอดตัว ผู้ใหญ่เนี่ยจะเนียนเก่งมากคือต่อหน้าพ่อแม่ทุกอย่างดีหมดไปกินข้าวตามปกติเจอพ่อแม่พาพ่อแม่ไปเที่ยวแต่เขาจะมีอีกชีวิตหนึ่งที่มันเป็นชีวิตลับๆที่เขาไม่บอกพ่อแม่ค่ะเช่นการเสพยาเสพติดเป็นสิ่งที่เห็นได้เยอะมากในแคมปัสในอเมริกานะคะเด็กเสพยาพ่อแม่ไม่รู้นี่คือเพื่อนสนิทดีทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็เด็กโกหกพ่อแม่ค่ะเช่นมีการอยู่กินกันนะคะก่อนในก่อนการแต่งงานนะคะในช่วงวัยมหาวิทยาลัยก็จะไม่บอกพ่อแม่ถ้าพ่อแม่รู้ว่าจะรับไม่ได้จะต้องทะเลาะกันเพราะฉะนั้นมันน่าเสียดายมากว่าคุณเป็นพ่อแม่คุณคิดว่าเนี่ยคือลูกของคุณแต่คุณได้เห็นสิ่งที่ไม่จริงของลูกอะค่ะแล้วลูกเขามีชีวิตที่จริงกับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่คุณไม่มีวันได้รู้จักเลยถามดูดีว่าคุ้มไหมไม่คุ้มนะคะเพราะฉะนั้นพ่อแม่ทำได้ก็คือว่าใช้เหตุผลตั้งแต่เด็กเนี่ยแหละมีอะไรแต่พ่อแม่ต้องจริงด้วยว่าเมื่อลูกพูดความจริงคุณต้องรับให้ได้อย่าเป็นคนที่บอกว่าพูดมาเถอะบอกความจริงมาทั้งหมดพอลูกพูดคุณรับไม่ได้คุณโวยวายคุณอาละวาดใส่เขาลูกก็จะต้องหนหน้าฉลาดพอที่จะไม่พูดความจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะคือผลกระทบที่มันเกิดขึ้นในทุกช่วงวัยแล้วก็นี้ไม่อยากให้มันมีอีกเลยในสังคมไทย ทางออกที่ไม่ใช้ความรุนแรงสำหรับพ่อแม่นะคะวันนี้ก็จะเสนอตัวเลือกต่างๆเช่นการให้เด็กเนี่ยค่ะสงบสติอารมณ์ก่อนถ้าเกิดลูกกรีดกราดมากเราอาจจะขอให้ลูกนิ่งนะคะหรือเราเองเนี่ยไม่ไปกรีดทับนะคะในช่วงที่ลูกกำลังกรีดอยู่เพราะว่าวุฒิภาวะของเราสูงกว่าสองก็คือว่าการพูดคุยและใช้เหตุผลค่ะหนูดียังไม่เคยนะคะเห็นเคสที่ใช้เหตุผลแล้วไม่ได้ผลเลยในโรงเรียนของหนูดีนับเป็นร้อยเคสเนี่ยค่ะแม้กระทั่งเด็กผู้ชายที่ทำร้ายร่างกายเพื่อนนะคะเมื่อมานั่งพูดคุยด้วยเหตุผลแล้วให้เขายอมรับเนี่ยเขาสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ซึ่งเป็นวิธีการที่ดีเชื่อถือสูงที่สุดหลายๆคนอาจจะบอกว่าถ้าเด็กโตขึ้นแล้วทำยังไงเป็นวัยรุ่นนะคะก็อาจจะใช้วิธีการตัดสิทธิ์ต่างๆถ้าเขายังรับค่าขนมหรือว่ายังรับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่อยู่วันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของพ่อแม่หรอกสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือว่าอย่าคิดว่าเด็กใช้เหตุผลไม่ได้เพราะเด็กทุกคนแม้กระทั่งในวัยอนุบาลใช้เหตุผลได้ทั้งสิ้นแม้กระทั่งเด็กที่ถูกพรากจากพ่อแม่มาโรงเรียนวันแรกนะคะร้องไห้แบบควบคุมไม่ได้เราสามารถพูดและให้เหตุผลกับเด็กได้จนเด็กหยุดร้องไห้นี่กรณีของคุณครูนะคะเช่นเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่มารับพ่อแม่ได้สัญญาไว้แล้วรับประทานอาหารก่อนเล่นเกมนี้ก่อนนะคะถึงเวลาดูนาฬิกาเดี๋ยวพ่อแม่มารับเด็กยังสามารถหยุดได้เพราะฉะนั้นนะคะขอให้เชื่อมั่นว่าเด็กมนุษย์ในทุกช่วงวัยสามารถใช้เหตุผลได้ถ้าคุณเชื่ออย่างนั้นคุณจะไม่มีวันหลุดไปใช้การตีเพราะว่าการตีคือการไม่เชื่อมั่นในสิทธิขั้นพื้นฐานมนุษยชนว่าเขาไม่สมควรถูกทำร้ายร่างกายโอ๊ยพูดแล้วจะร้องไห้รับไม่ได้นะคะไม่สมควรถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็เขาเป็นเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใช้เหตุผลได้ค่ะอันนี้สำคัญที่สุดเลยในความเป็นมนุษย์ หนูที่อยากขอรณรงค์นะคะให้ทุกคนมาเลี้ยงลูกอย่างเข้าใจหยุดใช้ความรุนแรงค่ะ